สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่บ่อหวานครับอีกแล้ววันนี้เรามากันอีกแล้วใช่ไหมจ๊ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไร
กูดูมายากลมาวันเนี้ย
อะไรท่าอะไร
ลอนไพ่ลอนไพ่
ไหนไหนทำไหมนะ นี่
เน่ลอน
ไหนต้องปิดปากด้วยอ่ะ
อาย อายกล้อง เปล่าเปล่าลอนไพ่กูไปดูมายากลมาไม่ใช่ไม่ใช่เชิงมายากลดิคือว่ามันเป็นเป็นแบบความสามารถพิเศษ
อ่ะ
คือร่อนไพ่เนี่ยดับเทียน
อ๋อ
เออกูเลยว่าเอามาเล่นหน่อย กูเห็นพวกมึงว่าไม่หรอกพวกกูคือกูบังคับพวกมึงมาเล่นเออบอกกติกาเลยคือว่าจะมีไพ่ให้คนละห้าใบ
เล่นยังไง
แต่เทียนนั่นเราจุดวางไว้
อ่ะ
ใครป๋าดับเทียนได้มากที่สุดคนนั้นชนะ แต่ไม่มีอะไรให้นะ
แล้วคนแพ้
คนแพ้มีบทลงโทษประจำอยู่แล้วสำหรับช่องเราอะถ้ามันไม่ลงโทษเนี่ย ไม่ต้องทำหรอกใช่ปะล่ะ
อ่ะยังไงไหนว่า
ทำโทษโดยกัน นอนถอดเสื้อเลย แล้วก็จุดเทียนแล้วก็เอาเทียนหยดหยดบนเล่มเลย
โอ้
โอ้โหอะไรวะไม่ไหวเลย
เทียนภาษานะ
เทียนเล็กๆเหรอก็คือตามนั้น
อ่ะ
ก็คือถ้า ถ้าถ้าชนะก็คือชนะก็คือตบมือ
โอเค
ตบมือให้เก่งแต่ถ้าแพ้โดนทำโทษ
ใครก่อนเนี่ย
อ่า อะไรนะใครก่อน
อ่า
อ่า
เอาเรามาหาแบบ ทันสมัยที่สุดของเราอะที่เราเคยทำกันนะ
ว่าใครได้ร่อนก่อน
อ่า
ทำทำไมที่สุดอีกแล้ว
อ่า
ทำอะไรวะ
โอ้นะเอา เอานะเอา
โอ้ยหรอ
ทำทำไมไหม
ทำสมาธิ
ทำทำไมทุกทำทำไมทุกคลิปทำทำไมทุกคลิปเลยเออโอ้น้อยอ๋อ
อ่า อ๋อ
อ่ะ
อ่าผู้ใหญ่
เออ
มาคนแรกเป่ายิงชุบ
เอา
อ่ามากูคนสุดท้าย มึงคนที่สอง
อะไรอะไร
อะไร
มัน
อ่ะ
กูชนะกู
ชนะ มันชนะ
ก็มันชนะคน
ห้า
มันเลือกก่อนนี่มันอยากจะตัวไหนนะ
เอออ่ะกูเลือกก่อนนะ
อ่ามึงเลือกก่อนเลยอ่ะ
คนที่สองเลย
อ่ากูคนสุดท้ายเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
กูปาหมดห้าใบเนี่ยกูดับหมดห้าแท่งสิบแท่งเนี่ยมึงกดดันแล้วนะ
เอาอุ้ยกูฝึกมาให้หมดเถอะกูเป่งซ้อมเมื่อกี้ซ้อมอยู่พังซ้อมยี่สิบใบดับอันนึง
เดี๋ยวพูด
เออพูดไปเลย อ่ะคือว่าเริ่มเลยไอ้จุดเทียนอ่ะ
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan.
อ่ะจุดเทียนเสร็จหมดแล้ว
ยังไงต่อ
ใครคนแรก เมื่อกี้
กูดิ
มึงคนแรกเอาเลย ให้ห้าใบนะ
อ่า
ดับให้ได้มากที่สุดรอดถ้าดับน้อยโดน เชิญครับ
นี่ เฮ้ย
อะไรวะกูจะดู
จะ จะสิ่งกูละยังมันจะมาที่เอ้ยอย่าดิ
อ่าเออดู เฮ้ยเฮ้ยเป่าเป่าทำไมอย่าเป่าดิไม่
เอาไพ่เยอะพูดไปเลย
ร่อนไพ่ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งลม
เอาละ
เอาหนึ่งไม่โดนโดน
เอ้ยกินสองอยู่
สองไม่โดนน้อง
เก่ง
เฮ้ย
เอา
มากเลย
ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายใบสุดท้ายใบสุดท้าย
เอาอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิเหยียบเส้นนะเฮ้ย
เออเหยียบเส้นหรือเปล่าเออเหยียบเส้น
โอ้ยโห เย้ยไม่ไม่ล้ำ
เออ
เหยียบเส้นนี่
อ่ะ
เฮ้ยฝังล้ำอ่ะ
ไม่เกี่ยวไอ้สัตว์มาเกี่ยว เอา
เอาฝาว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 
ไม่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 ฝาวฝาวเทียนเทียนล่มฝาวถือว่าไม่นับคะแนน อ่าคือผู้ใหญ่ไม่โดนนะ
ไม่โดนไม่โดน
ศูนย์
อ่า
ถ้าพวกกูป่าโดนคนละเล่มเนี่ยพวกกูชนะเลยอ่ะมึงโดนที่สองนะ
คนที่สอง
อ่ะงั้นมึงเริ่มเลย
มาดิ
คนที่สองอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย นี่
เฮ้ยเออ
หนึ่งเล่มไป
นั่น
หนึ่งเล่มไป
นั่นแน่
ไม่โดน โอ้ย
เราก็ต้องวัดวิธีล้มดิวะ
โอ้ยเหี้ยเลย มึงอย่าเล่นนานดิ
วัดวิธีล้มหน่อย
เอ้าโอเค
มันมีล้มอ่ะ
อืม
เอ้าไม่โดนไม่โดนไม่ได้ไม่ได้ล้มล้ม
ไม่ได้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 อันนี้โดนเทียนอันนี้โดนเทียน
สอง เอา
โอ้ยโดนเทียนเนี่ย
อุ้ยเหี้ยเถียนเหลือน้อยอีกสาม
กู
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
สี่
เอ้ยเยอะ
เฮ้ยสองใบ
เฮ้ย
เฮ้ย
โกงปะเนี่ยปาไปสี่แล้ว
มึงนับผิด
กูนับผิดเหรอ
เออ
เอากูนับผิดนับผิด
ยี่นับผิดสองคนเลยวะ
ไอ้เหี้ยเรานับผิดเหรอวะ
นับผิด
เอา
เออ มึงนับผิด ยุ่งแล้ว
กูว่ากูนับไม่ผิดนะ
นะ
เอาเอาเอา
โอ้ไม่
เอา
เฮ้ย
ไม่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 โดนเทียน
ก็คือ เหมือนเดิมคือคือไม่ได้ เหลือกูคนสุดท้าย เอางี้ไหม
อ่ะ
คือกูปาโดนคนเดียวพวกมึงโดนสองแล้วไหม
กูไม่ติด
เอามาเอามาโดนสอง
อ่ะ
อ่า
คนเลย
แล้วแล้วถ้ามึงไม่โดนนะมึงโดนไหม
คนเดียวปะล่ะเอาปะล่ะมึงกล้าปะล่ะ
อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
อ้าว
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ยมึงแข่งกันอีกคนละรอบดีกว่าง่ายๆ
ผมไม่มีใจ กลับไปเจอแต่ปอด
โอ้ย เอาเอาดิอะ
เอาเอา
ถ้ากูโดนคือกูชนะเลยถ้ากูไม่โดนพวกมึงสองคนโดน
อ่ะ มึงโดนนะอ่ะ
ไอ้เชี่ยวะ
ไอ้ เอ้ยไม่ผิดเกิน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เลี้ยงผิด คือถ้ากูปาโดนเนี่ยพวกมึงสองคนโดนเลย
อ่ะ
อ่ะ
ถ้ากูปาไม่โดน
มึงโดน
มึงโดน
กูโดน
โอเคปะ
กูขอเพิ่มหน่อยไหมกูขอหกใบ
ให้เจ็ดใบเลย
ได้
เฮ้ย
เฮ้ยให้เจ็ดใบเลย
เจ็ดใบ เจ็ดใบนะเอาเปล่า
ให้เจ็ดใบเลย
อุ้ยหัวใจไม่เจอเลยเจอแต่ปอดอ้าเอาเปล่า
ไอ้ใจอยู่ข้างนี้
เอามึงส่องหัวใจไอ้ เจ้าชู้ เอามาคือตกลงนะ
อ่ะ
อ่ะ
เจ็ดใบนะ
โอเค
อ่ากติกาตามนั้น
หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่ใครตีไม่ใครตี
ครบมา เอาเลยนะ
เอาเลย
ดับเล่มเดียวชนะเลย
ชนะเลย
อืม
มีนะ
อะไรวะ
ถอยถอยถอย
อ่ะ ตรงนี้นะ
มีมี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
เออฝาวฝาวฝาว
มึงติดไม่แน่นมา
นี่แน่นแน่น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันโดนเทียนเลยเกี้ยไม่โดนไฟ
มึงติด มึงติดติดไม่ อ่านะ
ตั้งใจนะตั้งใจนะตั้งใจนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยจะเพิ่มซะหน่อยเว้ยเกิดดึงสักใบดิแต่ไม่โดนแล้ววะอะไรวะเฮ้ย โอ้ยเอาเพิ่มอีก เอาถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ อะไรดิไอ้น้องพร้อมยังเทียนมาแล้วนี่กูไปมัดเทียนมาเรียบร้อยแล้ว
อ่างี้ปะ
ไม่เอางี้แล้วไม่เอางี้แล้วนอนเลยถอดเสื้อ
ลองยิบพอดีกูตายพอดีมันจะหมดเล่ม
นับหนึ่งถึงสิบกูนับเอง
โอ้
ไม่โหที่โหเหี้ยอะไรอะคนชนะคนชนะไอ้น้อง
เอา ขอเสื้อดิ
ไม่ใช่กู พวกมึงโดน เฮ้ยเดี๋ยวข้ามาปูให้มันนะดิ โอ้ย
ข้าก็ฟาดกี่นิ้ว
เอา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 เออเอา
สองคนนี่คือหนึ่งตรงถึงสิบพอ
ไม่เดี๋ยวทำงี้เลยเดี๋ยวทำงี้เลยนี่นะ
แต่ตรงละ
เออตรง ตรงอยู่แล้วมึงไม่เห็นกูแม่นนะนี่กูแม่นนะเออไง
ใส่เป็นน้ำเลยนะ ผองด้วยเฮ้ย ผองด้วยเอาพูดจริงๆไม่ดี
ดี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 
ดีเลย นับเลย
เดี๋ยวก่อนดิ
หนึ่ง
ยังไม่ถึงเลย ยังยัง ไล่ไล่ไล่ หนึ่งเฮ้ยมึงดึงเอง
หนึ่งเหี้ยอะไร
มึงดึงเองเออเอาดีๆอันนั้นเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวนับหนึ่งความที่เขาไปเลยเดี๋ยวนับไปเลยเดี๋ยวนับไปเลยนับไปเลย
僕がキラだ。
โอ้ย โอ้ย ล้ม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 เฮ้ยล้มเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
แม่โอ้โห
เฮ้ยล้มล้มล้ม
อื
โอ้ย
ม โอ้
เฮ้ยยิ้มแย้มอะไรด้วยเพื่อนยิ้มแย้มอะไรวะ
วันพระไม่มีคนเดียว
เดี๋ยวมึงเจอกันรอบหน้า
เฮ้ยขอแรงๆวันนี้นะ
เดี๋ยวมึงโดนแน่
เฮ้ยเอาดิคลิปแล้ว
แดงแดง
ไม่เลยเนื้อไหม้เลยเนี่ย
นะ
โอ้ไม่สิ
เล่นงี้อันตรายนะ อันตรายเหมือนกันนะ
แนะนำหนูๆด้วยนะ
ก็ระวังอย่าเอาไปเล่นต้องเล่นแบบอันตรายก็ลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมติดตามบอหวานนะครับแล้วก็คลิปหน้าจะทายอะไรไอ้พวกนี้จะโดนอะไรอีก
เฮ้ย กูบอกแล้ววันพระมีคนเดียว
อ่าโอเคพอแล้ว
โอเค
สวัสดีลา
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
โอเคสวัสดีครับวันนี้พอแล้วสนุกแค่นี้
โอ้
เอ้ยตายก่อน